ทานตามแนวพระราชดำริโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีประยุกต์สู่ โคกหนองนาโมเดลนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ทำกิจกรรมนะครับการลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับณวัดเกาะแก้วนะครับหมู่ที่ 10 บ้านหนองบัวตำบลหนองบัวอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับทุกท่านนะครับ ก็ได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับ เกี่ยวข้าวนะครับในแปลงนานะครับบริเวณ วัดเกาะแก้วนะครับ ครับ ขณะนี้นะครับกำลัง ลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ ในแปลงนานะครับทราบว่าเป็นข้าวเหนียวนะครับ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วจิตอาสาอำเภอบ้านฝาง จิตอาสา ให้นี่ท่านผู้นำหมู่บ้านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใดจะได้เป็น ตอนสุดท้าย เตี้ยบ่ได้ใส่ไว้ บ่ได้ใส่ยอดเขาไว้
มีเรามียามาเรียกมูด
ว่านี่เรามียา
ความรักเราคงเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวบางเกลืองสีทอง อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12 ขอรับมันจ้ะขอรับมันขอรับมันจะได้มาใจ ในเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีผู้เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวดายข้างกายมีแค่ตอฟางอยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นหยังบ่จำสัญญา สัญญาอยู่นาปีนั้น สัญญาอยู่นาปีนั้น เฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอย อ้ายสาบานเข้าบ้านจ่อยๆ ลงคอยเกิดนำ พ่อใจดำ หน้าแล้วรถสองแถวมาอ้ายไกลห่าง บอกว่าไปหางานรับจ้าง เสร็จแล้วสิอวยคืน น้องมายืน ต้มต่อเกี่ยวข้าวดอรออ้ายกลางทง เกี่ยวข้าวหอมอ้ายก็ยังบ่คง หลงจุยอยู่บันได คิดไปฮอดคำคนลือ คงเกี่ยวบาดมือ เจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอ้ายอยู่ในเมืองหลวงเริงร่า ลอยหน้าลอยตา ควงสาวเที่ยวบาร์ทุกคืน อ้ายคงลืมสิน้อง สัญญาข้าวดอ ทิ้งคนรอสะอื้น ก้มเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพาใจกลับคืน ก้มเกี่ยวข้าวดอรออ้ายพาใจกลับคืน ถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าว